เดี๋ยวแปนยกรถ
คันช่องล้านนั่นบ่ฮอดเที่ยวไปเอาผู้ชาวมานอนนำ ในเฮือนนั่นช่องล้านน่ะ
อืม
บ่ฮอดล้านหนึ่งก็มี แฮงแฮงใครก็ชาวนางหันอีก บ่ได้ว่าชาวนางหันเที่ยวกูว่าแจ้งให้มึงฟังแล้ว บัด
เขาบอกให้
คันได้ได้แปดโยกก็ให้ให้กูให้ช่องล้าน
บ่ เจ้าว่าเจ้าเขาให้เห็ดทงยางทำประจักษ์ชาวทหาร กูบ่เห็ดในชาวในหารไม่ใช่เห็ดทงยางเนาะเว้ย
แล้วตู้พายบาด
ชาวบ้านนอกวัดนี่น่ะมันบ่มีดอกเฉียวเอ้ยชาว
เออครับบ้านนอกเขานะแมนอยู่
แต่อยู่ในเมืองแท้ๆก็ยังบ่ได้ใช้ ในห้างก็ยังบ่ใช้ชั่วโมงนี้
ใช่แล้วเขาให้ใส่เลย
บ่บ่ใช้กูบ่เห็นครับ
แล้วลังเถื่อ แล้วลังเถื่อเขาจะว่าอย่างที่ เพราะว่ากันอย่างกันวัตถุอย่างบ่แม่นที่
กันก็ตาม
ที่บ่แม่นว่ากันแต่เขาย่านบ่รู้บ่ได้
กูบ่เฮ็ดคันว่าใช้สองอย่างกูบ่เฮ็ดโลด
เขาจะว่าว่าข้อนี่เป็นหยังแม่นบ่ เจ้าพยานที่บ้าน
โอ้ยมึงยัง มึงยังงูอันนั้นน่ะกูบอกว่ามึง
อ้าวเจ้า
เอาแล้ว
งูแล้ว
พยานแล้วบ้านนี่
เอา
ฮะ
จะมาปฏิโลกเอกตายนะก็ว่าฮะ
แล้ว
โอ้ย
ก็สิย่านนั่นนะ
เช้าเช้าเช้า
มันว่าเราได้ ก็ลืมแต่ผู้มันมักเขาดีเนาะ
อยากเว้าหยังก็เว้ากูเนี่ยบ่ย่านมันดอก กูบ่ย่านแล้วเชียวอันนั้นมึงงูแล้วนั่นน่ะไปเฮ็ดนั่นใช้ทงยางนั่น
เขาเว้ากูนี่บ่เคยกูบ่เคยจักเทื่อครับเขายินเขาเจ้าเว้า
โอ้ย ตัดใช้หลังรถชิบล้อเต็มกูน่ะบ่เว้า
แม่งอันนี้บ่แต่มาลุมารุ่นนี่กูบ่ได้วนมาไหว้นะ
อืม
ข้าตะกี้
กูมากับทิศอ๋องบ่ฮอดบ้าน ทิศอ๋องเขาบ่นี่เขา หำมันโลด
บ่นี่เขาจะจ้างกูก็ยังบ่ได้ไป
ห้องพาเนี่ยกันนั่น
แต่กี้นี่เออแต่
อัน ดึงอันพาพาไม่เฮีย
นั่นแหละ
จับจีกรถเลย โอ้ขับรถทิศอ๋องเอาโทรศัพท์ถ่ายเอาอีก
อ๋อ
ปาด
บ่คักอะไร
ข้าวตะกี้นี่
ถ่ายได้ทิศถ่ายเนี่ย
เฮ็ดอยู
มันก็ถ่ายเอามันออกมาแล้วเปิดให้ทุกคนเบิ่ง
่ประชาอยู่เมืองหมกก็เฮ็ดอยู่
หมู่เจ้าสิไปให้คนเบิ่งได้เอ้าให้ไผเบิ่งก็เบิ่งแล้วของมันเบิดราคาแล้ววะ สิฆ่าเจ้าไปซัก
โอ้
แล้ว
อืม
เขียนไปเบอร์โทรเขียนให้หลายครับ
มึงไปว่าช้ำนี่หลาย มันปึ๊บกูจักหัวมันว่าเต็มเบิดทิพย์นะ
มาแล้วนะ อ่ายังบ่ชุดเรื่องตัวน่ะ
อ่าเราต่อ
ตัวไหน
ผู้ชายผู้ชายบ้านไปนี่
นั่นใด
เอาบ้านมันไปกันนี่นะ
เห็นได้ยังว่าชุดเรื่อง
ไปเหาะ ยังยัง
มันยังฆ่าน้องเคยมันไปทำงานอยู่ใช้แล้วน้องเคยมันมาเขาจะว่าน้องเคยเจ้านั่นเป็นเจ้าโคตรบ่หรือว่าเป็นอย่างเป็นน้องเคยเจ้าสิค้ายังก็เจ้าพอใจแล้วก็เว้ากันลงมาแล้วเลย
เออ
อันนั้นน่ะเขาเบี้ยนออกกันเขาคอยว่าเอาเจ้ามันจะสิโพดซะ เข้าใจแล้วบ่กูเว้านั่นหรือว่าบ่เข้าใจคำบ่เข้าใจแล้วกูสิเว้าต่อ คันมึงนาลีหรอก็ดี
เอาเลย
กูน่ะบ่นากูน่ะเขาเว้า
เอาเลย
แล้ว
ฉันน่ะกูเมื่อแล้วเข้าใจบ่ได้
เขาไปจะได้เขาไปจะเขาไปจะเอา
เอาแล้ว มันก็สิไปตัวนั้นแล้วมันจังเว้าเนี่ยนะ
ข้าจะน้องเคยน้องเคยแบบมันพูดเนาะ
คนจนเฒ่าแก่จนมาเต็มอยู่ในเฮือนน่ะ
โอ้
สิเว้าอันนั้นไปจัง อืม
มันก็เปิดแล้วแหละเนาะบ้านนี้
เอาแล้วจนบ่กินฮอดต้มไก่
โธ่
อยู่บนหัวมันเพียงแหละ
อืม
คนบ่แม่นควาย อืมกูนั่น ไปกินนี่กับเบาแลนี่เบิดช่องล้าน ไปช่องเธอนี่เบิดแปดล้าน
อ่า
ก็เบิ่งเบิ่งงามว่าแหละ อืม
ชื่ออันนี้มัน
เบิดเงินแปดล้านแขนก็บ่ได้จับเอาตู้พาย
บดีบ่เนาะ
อืมไม่ได้จับนะ
บายบายบายพอดี
เอาอธิบายไปทางนี้ เอาบ่พอคืออัน ตัวอันเสียอันห้าล้านแปดแสนนั่นอยู่บ้านฉับนั่น
ว่าไง
เกือบบ่ได้เห็นว่าหน้า
อ้าย
อืม
เอ็งนักเข้าบ้าน
ไม่ยังไหมอ่ะ
อัน
ไม่ยังบาดฉับ
หน้าก็บ่ได้เห็นมันเป็นอะไรนั่นตู้
บ้านสับบ้านสับ
เอาไปแล้วก็เว้ากันคักแน่เลยทิดอ้องไปเว้าเนาะกังเว้นน่ะก็ก็ทิดอ้องแล้วก็หมอใช้ไปเว้าเว้าน้ำพ่อน้ำแม่น้ำนั้นมันว่าแล้วแล้วเบิดแล้วแมลงเนี่ยไปขอ
อืม
แมลงก็ไปแล้วหมอใช้กับเชี่ยวมัน
อืม
กับพ่อเฒ่ามัน
อือหือ
ทิดอ้องเฮา
โอ้
ไปแล้วก็ตกลงกันแล้วก็ขอแหล้ว ขันคอนั่น สามล้านห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้าพัน
เออ
ขันคอได้นี่ไหน
อืมอืม
ขันเท่าแก่
อืม
สามล้านห้าสิบห้าพัน
อืม
เสียจะขันออกไปแล้ว
แม่นแล้ว
แบ่นั่น ล้านหนึ่งแบ่นั่นใบมันเอง แบ่อีนั่นน่ะ
อืม
เอามาฆ่าอะไรบ้านี้เฮ็ดอัน อยู่ในอันกระตุกใหญ่อยู่นั่น เขาก็ใช้ถุงยางเต็มอยู่ในหันเลย
อืม
มีแต่ว่ามันเว้าแล้วแหละก็ชี้ย่อออกมาแล้วก็กินแล้วก็เลิกล่ากัน เว้ากันคักแน่แล้วบัดค่าดองนั่น สามสิบล้าน
เออ
ทอดสิบห้าล้านคำบาทหนึ่งทอดสองฉลึง
เออเออคือสำนะ
บาทหนึ่งหัวสองตัวนะทอดตัวหนึ่ง
อ้าวก็ธรรมดาก็ถือกันอยู่กับฟังว่า
และตกลงกันแล้วคักแน่แล้วพ่อบ้านก็ลงบันทึกแล้ว บัดนี้กูเลยว่าฮีดคอยนั้น มีเชื่อชีเครือหมอนชีหน่วยชาติชีพื้นแพ้ชีว่า
อ้าว
ฮีดคอย
เออเออ
ถ้าว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเมื่อแต่เฮือนเจ้าผิดกับเมื่อพุ่นคอยชื่อแพ้เชื่อให้เจ้าแล้ว เจ้ามาหยัดเอางิ้วข่อยมีอยู่ในเฮือน
เออ
บ่
เออ
ข่อยบ่เป็น บ่เป็นข่อยหาลูกหลานข่อยมาเฮ็ดมาหยัดนำกัน บ่ได้ข่อยบ่เฮ็ด
อืม
อ้าว
บ่เฮ็ดแล้วสิว่าได้ทางพ่อบ้านว่าได้ว่าได้อันตู้ก้อน ว่าได้ก็เราเฮ็ดหยังก็บ่เป็นอย่างหยังเว้ยจักหน่อยข่อยเอามือน่ะเฮ็ดกินก็บ่ได้ กินข้าวก็บ่กินหยังก็บ่นั่นข่อยเฮ็ดอะไรสิโหเจ๊งโลดคนนั้นอืมแม่นความเจ้าจัง
อืม
ว่านี่แล้วก็ยาเอามาชงซะห้องข่อยนั่น
เออ
เงินคำข่อยอันที่ว่าทอดไปจัง
เออ
แม่เฒ่าพูดชิดจ้า ใช้ขัดมานะเห็นได้ พอบ้านเป็นหัวหน้าหน่วย ลงเฮือนเหยาเหยาเหยาเชียเปรียบเด้
เออสิเปียก
ไปแล้วหมอใช้กับไปได้ตู้เมื่อได้ไปเถอะ แม่เป็นล้านเป็นราคาเขาบ่กินพอคำนี่พอแห้งแล้ว
น่ะ
ในเฮือนอีนั่นนะ
เออสิเปียกเด้
แล้ว
อืมบ้านนี้ละ เมื่อใหม่มาบัดนี้อ้ายน่ะมักอ้ายนั่งคือนี่นะเอาเอาเป็นยังบ่เอาค่อยนี่ให้เอา อันอ้ายมันเออเอาก็เอาเลยลูกเวเทียนได้วะ บ่บ่บ่เฮาให้บ่เป็น มึงเฮ็ดได้ <coughs> เจ้าว่าบ่เป็น เชื่อ ยัดเชื่อนั่นบ่เฮาบ่เป็นว่ะบ่เป็นระยะ
เออ
ส่งเงินเฮามาแล้วเฮาก็ลงไปเฮาก็มา เมื่อคืนที่ชองมาอ้ายไปบัดนี้ อ้ายไปหา มาแต่นาและแวมานะ มึงนั่นลื่นอ้ายลื่นน้องลื่นโคตรลื่นเวิงลื่นบ้านลื่นเมือง
อ่า
ชมน้ำหน้ามึงแต่บักอันผัวเก่ามึงอะไรไปผูกอยู่ผู้บุญชามึงจะเอาเขาไปชงไงมึงกินนะเกือบมึงตายไผใหญ่ในเฮือนนี่ว่าชนะเพิ่นเองได้อ๋อ
อ๋อ
ยิง
ที่ได้หอบรถโต๊ะเฮือนแก มาเข้าห้องมองอยู่โคเชียชีเสียชีล้านแปดแสน
เออ
บักชัยนั่นแหละเป็นผู้เว่าบักชัยผู้อยู่ในบ้านเพิ่นนั้น
อ
เออื
ม
แน่ เอาคักปัญญังว่าฉัน
อืม
เดี๋ยวนี้นั่น ไปอยู่เวียง ไป ไปอยู่ในห้าน เป็นเป็นหนักหนักชาวห้าน
อ่าต่อ
คนบ้านห้วยเมานี่ขึ้นไปเจ้าอยู่ใช้บ้านห้วยเมาใกล้กันบ่กับกุดแขวเอาก็ใกล้เนี่ย เจ้าหูจักบ่ผู้นั้นผู้นั้นเอาก็หูจักแล้วเขาอ่ะ เขาห้ำคอเพิ่นเลยอยู่ผู้นั้น
อ่าต่อ
อันนั้นเบิดแนวคิดแล้วไปอยู่ในห้านเลยดินี่นะ
เออ
อันผู้เฮาอยากได้น่ะมันชมน้ำหน้ามันในนั้น
มันหนักไป
มันหมักในนั้นมันหนักต่อยว่านั่น ยามันแล้วเฉย
อืมยาเลย
มีปัญหาไปยังฮันเด้อีนายโฮมไปบ่นี่นักลุงนี่ ขี้เครือนี่มันเห็ดให้เฮาเนี่ย
เออ
อีนายโฮมผมเมื่อกี้นี่นี่นี่ช่วยอีนายโฮมเลยนี่
แล้วมันโทรมาบ่เสีย
ฮะ
มันโทรมาหามึงอยู่มึงก็ว่า
เอ้าก็โทรมาเช้านี่เฮ็ดเพียงอยู่มันว่า
ผมบ่ได้เลวกันเนาะ
อืม
เขาบอกว่าเอาเมียแล้วว่ะผูกแขนแล้วเขาบอกว่า
สิข้า บ่มันก็ถามกูอยู่ไปเป็นไหนมันว่าเอาในหันในนี่ผู้นั้นผู้นี้มันก็ถามกูบ่บ่ทันเอา
อืม
เขาเอามันว่ากันเอาพอสิกุ้มสิหุมเอาเด้อมันว่า
ขอท้าเอาเจ้านี่แหละมึงก็บอกว่านั่นน่ะ
บ่นะเฮาบ่เว้าหยอกเลยเชียว
มันไปแล้วแหละเนาะเขาว่าหยอกกันทีนะ
กูบ่เว้าหยอกได้ยาบ่ยาโลดปะและปะไป
เฮ้ยปลาและปลาไปตูจาน
คือกันกับอันเอียน หุ่นนั่นแหละโทรมานั่นให้จะให้กูลงไปเอาบ่ว่ะ
ผมไปท่องพุ่ง
จักหน่อยค่อยเอามานี่เจ้าก็สิเมื่ออีกคือเก่าของคนบ่ค่อยบ่เมื่อเช่นกันเมียนโลกก็ได้
เออ
หือๆอย่าอย่าอย่าเจ้า บ่บ่วนลงโลด
อืม
อยู่สิบเจ็ดปีอยากเช็ดสองปีก็อย่ามัน อันนี้ได้เฮ็ดให้เฮาเบื่อเลย
อืม
เฮาว่าค่อยสิไปเอาเบอร์โทรเขาในบ้านผู้เมื่อชงเจ้านั่น ชงให้เจ้าแล้วโทรมาหาเขาให้เขา พาขึ้นเมื่อให้เจ้าชื่อควาย ล่างบ้านนั่น
ละ น่ะ
อืมเอ้ามันเชียร์เลยเด้บัดนี้เขาให้ล่างบ้านเขาเลยโต
เยอะ นั่งเอาแล้วพวก
เมื่อบ่มีหยัง
บ่บ่ได้จะแท้แล้วพวกนี่
เอาแล้วพวกตะโอยมันสิเว้าน้ำไผ
อืม งาน
เตียงนั่นแปลว่าชามปีเนาะชามปีแล้วเขาให้เอาควายลงไปละอันนั้นเลยได้
เออเออเออ
สามปีแล้วกินควายอีกได้หันมันทำบ่ทันฮอดสามปีมันเมื่อก่อนเตียงก็บ่ได้เสีย นั่นเพียงนี้
เนี่ยนะ
ยาหัวมันเลย อีอีอีหุ่น
อีเฮงอีเฮงอีหุ่น
อีหุ่นอีหุ่น
อีหุ่นมันอีเฮง
หุ่นเฮงเด้อเนี่ยเฮงแต่มีนี่หุ่นโฮโฮมนี่ ตัวฮอนี่
เออ
บ่อยู่น้ำจักเฮาจะว่า อะจะว่าชุมเว้าน่ะบุญโฮมอันนี้นะมันบ่แม่นบุญโฮม
บุญยังก่อน
เอ้า
บุญเฮง
บุญเฮง
บุญช่วยช่วยแม่
อย่าหัวมัน
โอ้
อย่าหัวมันอย่าหัวมันดอก
คักอยู่ชื่อเมียเนาะเออก็แม่แล้วเนาะอืม
เมื่อแล้วก็เมื่อไปซะเฮาก็บ่ว่าอะไรดอกเฮา มันขาดช่วยล่ะ ช่วยไปซะ
ช่วยอะไร
เห็นบ่หมอนั่นอยู่อันถ้าแขกนี่ค่อยสิเอาไปแก้ช่วยเจ้าเด้อ เอาไล่ไปได้เฮ้ยว่าให้มันพันหนึ่งก็ได้ว่าซั่นพันหนึ่งแล้วว่ามาโลด ที่น้อยนักเรียนน่ะนะ
โอ้
มันจะมาชงให้ หมอนี่ถ้าแขกนี่
เออ
มั่งมีแล้วมั่งมีอีกเบิ่ง
อืม
ฮัลโหล เอ้าบ่มีนั่นจับ
อ๋อ
มันบ่มีสัญญาณ
อ๋อ
เต็งจังว่าละแท้ละแท้เชียวเอ้ยเรื่องว่าเมื่อเมื่อนั้น
แม่นแล้ว
ว่าตะกี้ก็ว่าสิเอาอีในโฮมแหละชุดชุดไทยมันมันเป็นเมียเอาไปว่ามามันเป็นเมียกลางอีกครับ
เออ
เอาลีได้
อืม อืมนี่
โดย
นั่นได้เฮ้ย
ได้ยินบ่
ยังเงี้ยอยู่
เงียบ
เอ้าเงียบเลยได้
ได้ยินแล้ว
ฮะ
เจ้าอยู่เอื้อนบ่
เออเอออยู่เฮือนนี่แหละนี่นี่นี่ เปิดกล้องให้เบิ่งนี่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 เห็นบ่เฮานี่
เฮ็ดแล้วแล้วบ่ยานะฮะ
ฮะ
ยานอนนำผู้สาวน่ะเฮ็ดแล้วบ่สิไปกินน้ำนี่
เอ้าก็เห็นแล้วโตอยู่ใช้ได้นี่นั่น
อยู่แถวเทพเฮียงนี่นะ คันมียากินก็สิไปกินน้ำ
ที่มันเหี้ยงกูนะ
เอาเอาผู้เช้ามาให้แน่กว่าเฮ้ย
ไปหาใครคนยังหาบ่ได้
เอาแล้ว ว่าชิชิมากินยานี่ไปเฮ็ดอะไร เจ้าชิบ่ตายใช่บ่ยาเอ้ย กินยาแล้วบ่ได้ บ่ได้อันนั้นกินเข้าไปท้องเจ้าบ่ได้ไปงอบ่ได้เจ้าตาย
บ่ตายแล้วมีอยู่ได้อยู่อยู่เชโน่นะ
เอามีแล้วไปจ้างเอานะเอามานอนประจำรถมันมัน บ่แม่นว่าสิไป
เออเขาจ้างเนาะ จ้างเนาะอยู่วันพักนี่นะ
โอ้ยมันบ่ไหวดอกมันเจ็ดมือผู้ใดกำหนดมันไหน
ใช่นะถ้ามันมีนั่นนะยานั่นมี
พลันกันบ่มาแม่
เมื่อนอน
เห็นบ่ มาพลันกันรถก็ได้คันว่าบ่มีนั่น เห็นบ่
ย่าง
ฮะมันไม่ใช่ม้อย
คันมีก็จะไปกินน้ำมันนะ
เอาอยากกินน้ำก็เอาเงินมาชื่อเอาคันอยากกินนั่นคันว่าเดี๋ยวว่ามันบ่มีนะพลัน อันเฮาน่ะห้าล้านเจ้าสองล้านเอาบ่พลันกัน ฮะ
โอ้
คันว่าค่อยบ่มีน่ะค่อยห้าล้านเจ้าสองล้านเอาบ่
ซื้อ ไปซื้อ ไปซื้อน้ำเจ้าหลายซื้ออะไรมันบ่ได้อะนะ
เออมาเบิ่งมาเบิ่งบัดนี้นะค่อยสิผูกเอวเจ้าเมียนใช้กระแจแม่ในเฮือนนี่เจ้าเจ้าบ่อยากตายไปนั่น
กินแล้วก็จะไปหาผู้สาวได้มีนัดอยู่ได้
ฮะ ว้าวว้าวแน่นอนคันยันว่าบ่เชื่อแล้วก็สิใช้กระแจเอวแม่นนี่นี่ อืม
พอแล้วเราก็จะไปหามายิงแล้วก็มีนัดแล้วจังหวะ
ฮะ ถ้าว่านัดมันนัดได้แต่ผู้เดียวนั่นก็เอามาให้ในตีผู้สาวว่าบ่มีดอก
โอ้ยผู้สาวผู้เดียวนั่นละ
เอาผู้เดียวสองคนเอาบ่ได้บ่เอามันผู้เดียวน่ะ
เบิ่ง
จะ
เสียไข่
เจ้าลงค่อยขึ้นเอาเจ้าขึ้นค่อยลงอยู่จนมันจะตายเพิ่นจะปล่อยมันเมื่อหาแม่มันน่ะ เอา
เฮ้
สิวนพี่ช้างอีก
ไม่ได้ป่ะเดี๋ยวพ่อเราบอกพ่อกลับบ่
อืม
มันก็ตาย
ตายก็มันตายนะ
อืม
อยากให้อีมันท่าน่ะมาอยากเอาหัวมันน่ะ มันว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกว่าฉันอยากเอาอีนั่นนั่นนี่นะ
อืม
อยากนำสองคนเฮานี่นะ
ไปเที่ยวไป
เอาไปไหนตัวเฮา
สาวผู้นั้นคอยเคย
ฮะ
สองโมงเลย
นอนน้ำมันแล้วแต่ว่าคอยบ่มีแห้ง
เออไปไป
อย่าเผา
สู่มัน
บ่
ยังบ่
ยังยังจะเว้นอยู่
ก็เดี๋ยวว่าบ่ทันเคยนั่น
เออยังเว้นอยู่
อืม
เอากันว่านั้นก็ลงมาเด้อ
โดยโดยโดย
ลงไปลงไปเที่ยวเพิ่งเจอกันเทื่อหนึงบ่ได้เด้ที่ไปก่อนเที่ยว
แม่น
เอาแล้วว้าวเนาะ
บ่ได้
อ๋อตัว โทรมาอยากกินของดี
อยากได้ของดีนำตุก้อน
ตัวก้อนก็มี
โตน้ำตัวว่าอีพอสูตรนี่ ตัวว่าหญ้าหนนะเอ่อห้างนกหนนะมันออกเป็นเหลืองๆอะไรนี่อันนั้นมีแต่เทใส่ ป่นน้ำเป๊ปซี่ยังมันกินเลยเนาะ
อืม
โอ้
บ่ได้ขาดเด้
มาแล้วของอาจารย์
ป้อทางนี้ก็เข้าอีกพุ่น
แกบ่ได้ใส่กระเป๋าเลยเนาะโทรศัพท์
เออ มนัด
ธรรมดา
เฉียว
เออนั่นไหน
เออพอตู้อันสมมุติว่าเอเธอร์อันนี้นะคะทานละเท่าเลยนะ เจ้า
อัน เออเอาค่อยจังว่ามันเว้าทั้งอากาศเนี่ยมันบ่คักบ่แน่นะเดี๋ยวนี้คันว่านั่นเจ้าตกลงแล้วเจ้ามาหาข่อยข่อยสิเฮ็ดให้ เจ้านั่นคือว่ามายากมาช้าแต่มาหาข่อยนี่อยากได้ฮะให้ข่อยไปชงให้บ่ได้นี่เนาะ
อ้าวมันอันก็มาบ่ไปบ่ได้แต่บ่เพราะว่ามันไปมันเพราะมันเราเราราคายังข้ามพันกันจะย่านเขาค่าบอกไอ้นั่นเจ้าก็ต้องลมนะเออมันลมมองทำค่อยทำผมเห็นเงินเจ้าว่าเขาเลิกอีเธอหั่นน่ะ เหตุผลจะเอาเงินบอกเหตุผลจะเอาเงินบอกถ้าค่อยทำเบิ่งนะ
เอาก็มาเว้าจับเจือก็เว้ากันจับเจือเช่นกันแล้วก็บ่เอานะเงินน่ะข่อยก็บ่ได้ว่าสิหวังได้เงินเจ้ามา มูลขละพอปานใดนะนี่นี่นั่นคันเว้ากันจับเจือนั่น
อย่างบาเขาก็ว่าจุบเจือขอบอกว่าจะคืนจะช่วยน้ำนะ
อืม
สมมติว่าอันเราพอเลิกคุ้มค่ายนะ
เอากะล้านหกแสนห้าสิบห้าพันข่อยก็ยังว่าบอกเจ้าเรื่องก่อนนะ
ว่าหกแสนห้าสิบห้าพัน
เออ
เออีนั่นใต้ได้
โทษโทษ ว่าไปแล้วบัดนี้
อาเจ้าว่านั่นเลิก
พอพอเออทำได้ฉัน
ความจริงใจเนาะ
เอาแล้วพัดว่า ขนาดเจ้าแขวงแท้ๆละยังเอา
ช่วง ช่วงเมีย
เบิ่งเด้อเมียตัวนี้ค่อยป้าได้สองสามปีแล้วชาวสองปีเหรอ ชื่อว่างสามปีแล้วเอานั่น
ดูดูดู
เมียเรายังนี่นี่โทษใช้กับปั๊บรู้แล้วนั่นเอาเอารู้แล้วเมียน่ะห้องค่อย
โทษมันนั่นก็มาเที่ยว เจ้าแข็งก็ตายแล้วเนาะ
ตายแล้วเป็นตายแล้วมันชุดรู้จักกันนะ
อ๋อตัว เนาะประตู
เราจนว่าหันแหละเราท่านโอ้ยเราอะเรางามเลยแล้ว ที่นายนี่นะ อายุห้าสิบปลาย คือแล้วเขามีเนาะ หมอผมไปต้มเหล้านะก็ตายคนรู้อันนั้นเลย ต้มเมียตัวแขวง
โอ้โหบ่ได้รอดนะก็ได้
เอาวัน เงินเราไปสามล้าน
อืม
กับอนอหัวหนึ่ง นอนะมันก็จะขายว่าสิบล้านมันก็ได้
อ่าตัว
นอนเล่านั่น บอกอันนั้นเอาไปเลย เอาไปกันฮอดว่าสิบมือ
ตาย
ตายโคโลหมอนั่น โทรมานี่เด้อโทรมาหาเฮาเฮาชิว่าจุพังหมอนั่น
อืมอืมอืม
อันห้องเฉียวดอกเฉียวก้อน เออนั่นได้ตัวเอง อัน มึงเฮ็ดได้อีหรือบ่คืนหนึ่งแปดเถื่อนะ
อืม
เฮ็ดเถื่อแปด